ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้นะคะครูแก้มก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการทำใบงานที่ครูแก้มได้แจกไปนะคะ ใบงานนี้นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำตกแต่งให้สวยงามนะคะ อย่างที่ครูบอกนะคะ มีมูลค่า 10 คะแนนนะคะ เป็นคะแนนเก็บนะคะ ตอนนี้คะแนนเก็บของเราใกล้จะ 50 คะแนนแล้วนะคะ ใครที่ไม่เคยส่งอะไรเลยนะคะ ต้องติดตามงานอย่างด่วนมากๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะใบงานของเราจะเกี่ยวกับ WH questions นะคะ คือคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรามาดูค่ะ ในกรอบนี้ก่อนนะคะ what ค่ะ อันแรกนะคะ what แปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนก็เขียนค่ะ อะไรนะคะ ใช้ถามข้อมูล ใช่ไหมคะ เบอร์โทรคุณเบอร์อะไร What is your telephone number การขอข้อมูลนะคะเราเขียนแค่อะไรพอดีกว่าเนาะนักเรียนก็เขียนให้มัน balance กันนะคะตกแต่งได้เต็มที่นะคะ ต่อมาค่ะ where คือที่ไหนนะคะ when คือเมื่อไหร่นะคะ how คืออย่างไรครูคะทำไมมัน how มันไม่ขึ้นต้น wh นะคะhow ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย wh ค่ะ แต่ว่าเขานับด้วยนะคะ เพราะ how นะคะ ก็เป็นหนึ่งในคำถามนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย how นะคะ มีเยอะมากเลย how much นะคะ how old เนาะ how old are you นะคะ เยอะมากนะคะ เขาก็เลยนับรวมไปด้วยนะคะ ต่อมาทางนี้ค่ะ which นะคะ which แปลว่า อันไหน สิ่งไหน แรกเลยนะคะ เราเขียนให้เรียบร้อยก่อน who คือใครนะคะ นักเรียนเขียนให้ดีๆนะคะ why คือทำไมหมดแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เขียนอะไรอันนี้นะคะ มีทั้งหมด 7 ข้อนะคะ1ถึง7นะคะ เราจะมาไล่คำถามตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ มี 7 ข้อพอดีนะคะมี 7 ข้อพอดีนะคะ เริ่มต้นด้วยอันแรกนะคะ What is your favorite subject? What is your favorite subject? ก็คือวิชาที่คุณชอบมากที่สุดอะคือวิชาอะไรนะคะ เราก็ใส่ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราเขียนคำถามไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนคำถามให้นะคะ นักเรียนก็เขียนให้สวยงามนะคะ Favorite อู้ไม่พอ What is your favorite subject นะคะ คุณชอบวิชาอะไรมากที่สุด วิชาที่คุณชอบมากสุดๆนะคะ เวลาตอบนะคะเนก็ตอบ My favorite subject โอ้โห เขียนไม่พอทุกคน เราต้องเขียนแบบตัวเล็กๆไหม ให้มันจบที่หนึ่งบรรทัดนะคะ What is your ครูกะว่าข้างบนอ่ะบรรทัดบนอ่ะเขียนคำถาม ส่วนบรรทัดล่างก็เขียนคำตอบนึกออกปะ My favorite subject is ทุกคนไปหาชื่อวิชามาเติมนะคะ เดี๋ยวในสไลด์มีให้ดูนะคะ ถ้าใครชอบอังกฤษก็ใส่ English นะคะ ถ้าใครชอบ Science วิทยาศาสตร์เนาะ ถ้าใครชอบ PE พละนะคะ ใครชอบ Art ก็ใส่ Art นะคะ ทุกคนต้องเขียนแบบตัวน้อยๆหน่อยนะ Number two ค่ะ อันนี้เราอาจจะเน้นย้ำนิดนึงว่าโอเค what นะ อะไรอย่างเงี้ยให้ไปดีไซน์เอานะคะ ข้อ 2 ค่ะ นี่ให้เห็นชัดนะคะเผื่อใครแคป Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน นักเรียนก็เขียนคำถาม Where ใช่ปะอ่ะเขียนไปคำถามปึ้ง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 ไป เวลาตอบนะคะ ตอบงี้ค่ะ I live ถูกไหมคะ I live อยู่อาศัยอยู่ไหนลพบุรีนะคะ ให้สวยงามนะคะ อย่าลืม full stop นะคะ อย่าลืม question mark นะคะnumber three บ้างนะคะคำถามครูขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ใครแคปแคปเลยนะคะ When is your birthday? When is your birthday? นะคะ birthday วันเกิดค่ะ วันเกิดคุณเมื่อไหร่อะหนูก็เขียนมา เขียนให้พอดีนะคะ When is your birthday นะคะเวลาขึ้นต้นนะคะ My birthday is my birthday is on ครูแก้มนะคะ January the 13 <gasps> ฉันกะบรรทัดไม่พอ ลากมา ให้สวยงามนะคะ อย่าทำแบบครูนะคะครูทำไม่สวยนะคะ อนุโลมดีกว่า อนุโลมให้เขียนเป็นตัวเลขค่ะ เออ อย่างนี้ได้ค่ะนักเรียน เอาเดือนมาก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยวันนะคะ เขียน th เขียน st rd ให้ถูกนะคะ เดี๋ยวจะมีให้ดูในสไลด์ต่อไปนะคะ Number four ค่ะ How do you spell your nickname? How do you spell your nickname? Spell ค่ะ สะกดค่ะ สะกดยังไงชื่อ nickname นะคะ สะกดยังไงคะชื่อเล่นเนี่ยก็เขียน how คำถามไปเนาะ ปกติเนาะ โอเคป้าอย่าลืม question mark นะคะ แค่นี้เอง nickname แปลว่าชื่อเล่น G A M full stop จบ Number five อ้าว which แปลว่าให้เลือกค่ะ which คือสิ่งไหนอันไหนนะคะ Which drink do you prefer better, milk or orange juice? Milk or orange juice? เขาบอกว่า drink คือเครื่องดื่ม เครื่องดื่มไหนที่คุณชอบมากกว่ากัน ระหว่าง milk นม และ orange juice คือน้ำส้ม ถูกไหมคะ ครูก็เนี่ยเขียนมา which เดดเดดนะคะ เอาเน้นเอาขีดเส้นใต้สีแดงอะไรอย่างงี้ก็ได้ที่ wh question เนาะก็เขียนไปนะคะ เอาละตอบค่ะ I prefer เราเลือกหนึ่งอัน อย่างครูแก้มเลือก orange juice orange juice full stop. Number six. Who is your English teacher? Who is your English teacher? ใครใช่ไหม who ใครคือคนที่สอนวิชาภาษาอังกฤษของคุณนะคะ เขียนคำถามเหมือนเดิมนะคะ who ต่อมานะคะ ตอบค่ะ ครูแก้มเนาะ สอนภาษาอังกฤษ Is ถาม your ตอบ my English teacher. Number seven เห็นไหมคะ Why do you like Thai food? Why do you like Thai food นะคะ Why แปลว่าทำไม ทำไมคุณถึงชอบ Thai food อาหารไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาครับตอบเลย เราก็เหมือนเดิมเขียน why ลงไปนะคะบ้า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 ลงไปนะคะ I แล้วตอบ because ค่ะ เพราะว่าเนาะ ถามทำไมตอบเพราะว่า because Thai food มัน it's delicious มันอร่อยอร่อยค่ะ delicious นี่ because it's delicious โอเคนะคะ แค่นี้ ค่อยๆทำตามนะคะ ค่อยๆทำตามนะคะ นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิชานะคะ แล้วก็แนวทางการตอบวันเกิดนะคะ ไปดูสไลด์ต่อไปเลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆทำนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะ เห็นป่ะครูก็เอารูปตุ๊กตุนตุ๊กตามาวางนะคะ นักเรียนก็จะได้ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ของนักเรียนจะไม่มีฝั่งนี้เนาะ ของนักเรียนจะเป็นแต่ใบงานสีขาวๆนี้นะคะ ฝั่งนี้ครูทำให้ดูเฉยๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ พยายามเขียนให้จบในหนึ่งประโยคเนาะนะคะ มันก็จะสวยงามมากเลยนะ 10 คะแนนทุกคน แค่ตั้งใจทำเนาะ ไม่ได้สอบไม่ได้เลย แค่ลอกตามเนาะ ตั้งใจนะ ต้องได้ 10 เต็มนะ โอเค ต่อมาค่ะ ordinal number นะคะ ตัวเลขแสดงลำดับที่นะคะอันนี้จะพาไปดูในเรื่องของวันเกิดนะคะ วันเกิดนะคะ มาแล้ว นี่นะคะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่ดูได้เลยเห็นปะนี่นะคะ First ค่ะ วันเกิดที่ 1 นะคะ ที่ 2 ก็คือ second นะคะ เวลาเขียนต้องเขียน 2 nd นะคะ ที่ 3 third นะคะ เลข 3 แล้ว rd นะคะ นี่เอาให้เต็ม ที่ 4 ค่ะ fourth ค่ะ ที่ 5 ค่ะ fifth ค่ะ ที่ 6 sixth th นะคะ ที่ 7 ที่ 8 นะคะ th ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ถึง 15 16 โอเค ทุกคนเข้าใจนะ แล้วมา 18 19 20 ก็ยังคงเป็น th เหมือนเดิม เห็นปะ th ข้างบนนะคะ 20 ก็คือ th ค่ะ เห็นปะคะ 21 เปลี่ยนมาเป็น st นะคะ มันต้องเป็น 21st มันกลับมานะคะ 22 ก็เป็น 22nd ค่ะ 23 23rd นะคะ เขียนมาให้ถูกนะคะ 24 25 26 27 ยังคงเป็น th นะคะ จนถึง 30 ค่ะ และ 31 ลงท้ายด้วย 1 ก็เป็น st ค่ะ ไม่น่ายากเนาะ โอเคนะคะ ซูมก่อนนักเรียนซูมเอาได้นะคะ ต่อมานะคะ ข้างขวามือของนักเรียนค่ะ January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคม April เมษายน May พฤษภาคม June มิถุนายน July กรกฎาคม August สิงหาคม September กันยายน October ตุลาคม November พฤศจิกายน และ December ธันวาคมนะคะ เรารู้แล้วว่าของเราอะไรเนาะ เราก็จดไว้ใครเกิดวันที่ 1 เราก็รู้แล้ว first ใช่ปะวันที่ 1 เราก็ต้องเขียน first แบบนี้ แล้วเราจำเดือนสมมติ February ก็แค่นี้เองจำมานะคะ นี่คือแนวทางนะคะ การตอบค่ะ When is your birthday? วันเกิดคุณเมื่อไหร่ My birthday is on นะคะ เดือนก่อน เดือนก่อน ตรงนี้ค่ะครูก้ามเขียน the 13 นะคะเขาเรียกจะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้ ตัวเลข จบเลย แค่นี้ ถูกเหมือนกันนะคะ When is your birthday? My birthday is on เดือนมาก่อน แล้วก็วันนะคะ ย้อนกลับไปดูนะคะ ต่อมาค่ะ นี่คือรายชื่อของวิชานะคะ วิชาทบทวนกันนิดนึงนะคะ Maths ค่ะ คณิตศาสตร์นะคะ Thai ภาษาไทยนะคะ Science วิทยาศาสตร์นะคะ English ภาษาอังกฤษค่ะ PE นะคะ วิชาพละศึกษา Computer วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ Art ศิลปะ Social Studies สังคมนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ นักเรียนตั้งใจทำนะคะ 10 คะแนนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ